พี่น้องทหารครับ อย่ามาพูดโก้โก้ว่าจะยืนข้างประเทศ คุณต้องยืนบนข้างหน้าที่ของคุณ หน้าที่ของคุณ คือถูกผิดคือการรักษาประเทศชาติ อย่ามาบอกว่า จะอยู่เหนือฝักฝ่ายทางการเมือง นี่ไม่ใช่ฝักฝ่ายทางการเมือง นี่คือการกู้ชาติหรือยอมให้มันทำลายชาติ ไม่มีความเป็นกลาง ถ้าเขมรมันบุกประเทศไทย คุณจะพูดเหรอบอกขออยู่เหนือความขัดแย้ง มันบุกมาเนี่ยความขัดแย้งเหรอชิบหายเอ้ย ไม่ใช่ นี่คือความถูกผิด นี่คือประเทศชาติ ทหารทั้งหลายคุณก็มีหน้าที่เหมือนพวกเรา เราก็มีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ ท่านก็มีหน้าที่ตามอาชีพตามการงานตามคำปฏิญาณ เพราะฉะนั้น ขออย่ามองว่าเราเป็นม็อบ ขออย่ามองว่าเราเป็นผู้ก่อความวุ่นวาย แยกให้ดีแยกให้ออก นี่ไม่ใช่การทะเลาะระหว่างเหลืองกับแดง นี่คือการต่อสู้เพื่อกู้ชาติระหว่างพวกเรากับระบอบทักษิณ ใช่ไม่ใช่เท่านั้นละ การต่อสู้โดยสงบสู้มานานแล้ว แต่การต่อสู้โดยสงบไม่ได้หมายถึงว่าถูกยิงตายโดยสงบเข้าใจไหมโว้ย ถ้านับแต่วันนี้ไป พวกคนยังไม่ทำอะไร ผมไม่ได้ยุให้ปฏิวัตินะ ผมไม่ได้ยุให้คุณปฏิวัติ แต่ถ้าคุณยังยืนอยู่บนความคิดที่ว่า จะไม่ขอมีฝักฝ่ายทางการเมือง แสดงว่าคุณละทิ้งหน้าที่นี่ไม่ใช่ฝักฝ่ายทางการเมือง นี่คือจะสู้เพื่อชาติหรือจะขายชาติคุณยืนตรงไหนบอกมา ถ้าคุณไม่ยืนให้ถูกต้อง ไม่อุทิศตนอุทิศชีวิตจิตใจ นับแต่นี้ คุณคือผู้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ถ้าพวกเราต้องล้มตาย คุณคือฆาตกรเข้าใจไหม พอกันที กฎหมายบอกให้ทุกคนไม่มีอาวุธมีเก็บไว้ในบ้านอย่าเอาออกมา เขาผูกขาดอาวุธผูกขาดการใช้กำลังไว้กับคุณและตำรวจ คุณต้องมีหน้าที่ มีหน้าที่แล้วไม่ทำ เห็นเด็กตัวเล็กๆตกน้ำอยู่คูข้างถนนคุณยืนดูไม่ช่วยเนี่ยคุณนั่นแหละฆ่าเด็กใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ฉันได้ก็ฉันนั้น คุณผูกขาดอาวุธไว้ในมือผูกขาดตำรวจไว้ในมือ ตำรวจก็ดีขึ้นเยอะแล้วขอขอบคุณผู้บัญชาการอดุล แต่ยังเหี้ยอีก 2-3 ตัวเอาให้อยู่ครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ เราทำหน้าที่ของเราแล้วจะยืนหยัดต่อไป แล้วเราขออธิบายกับพี่น้องประชาชนด้วยกัน ว่ามาใช้สิทธิ์ของท่าน มาใช้สิทธิ์ของท่าน กับเรา รู้ไหมว่าคุณมีสิทธิ์มีประโยชน์ในบ้านในเมือง มีหน้าที่จะต้องดูแลบ้านเมืองเหมือนที่พวกเราทำ คุณจะเกลียดไม่ชอบกบปสไม่ชอบกำนันสุเทพไม่เกี่ยว นี่คือขบวนการกู้ชาติ มาร่วมกับเราเท่านั้น พี่น้องข้าราชการ ไม่ว่าทหารตำรวจพลเรือน หรือระดับสูง ขึ้นไปถึงไหนๆก็ตามแต่ อย่าคิด อย่าวางตัวอย่าอธิบายว่า ไม่อยากมาเป็นฝักฝ่ายทางการเมือง นี่ไม่ใช่ฝักฝ่ายทางการเมือง นี่คือการกู้ชาติกู้ประเทศ อย่าหลบหนี อย่าหลบเลี่ยง อย่าปฏิเสธความรับผิดชอบ นั่งอยู่นี่ไม่ใช่ใต้ไม่ใช่ประชาธิปัตย์ไม่ใช่อีสานไม่ใช่เหนือประชาชนทั้งนั้น ไม่ได้รับเงินเดือนสักบาทยังยืนตั้ง7 เดือนเหนื่อยชิบหายแล้วเข้าใจไหม เพราะฉะนั้น กำนันสุเทพไม่ได้ตีไพ่ เพื่อจะบีบบังคับใคร กำนันสุเทพได้ทำหน้าที่ในส่วนของกำนัน ในส่วนของตัวเขา เต็มที่ เราก็ทำหน้าที่ตามสิทธิ์ของเราเต็มที่ ไม่มีใครบีบบังคับใครเหลือแต่คนไม่ทำหน้าที่ในประเทศนี้เท่านั้นว่ามึงจะให้ประเทศนี้จมหรือไงวะ โปรดก้าวข้ามฝักฝ่าย ก้าวข้ามเรื่องตัวบุคคล แล้วพี่น้องเสื้อแดงด้วยความ เคารพอย่างยิ่ง ลูกป้าผมลูกน้าผม เป็นเสื้อแดงก็หลายคน พี่ๆครับน้องๆครับ พวกผมมาใช้สิทธิ์ของผม ผมไม่ได้โกรธได้เกลียดพี่ ผมจะซัดไอ้ตัวการนั่นแหละ ที่เราจะสู้กับเขา พี่ดูมันให้ดีที่มันเหี้ยจริงหรือเปล่าถ้าเหี้ยพี่อยู่นิ่งๆก็ได้ครับ เท่านั้นเองครับพี่น้อง วันนี้ ผมรับหน้าที่พูดแทน พี่เจิมศักดิ์พี่เสรี แล้วก็คุณสมบัติก็อายุเท่ากัน เราทั้งสี่คนเนี่ย มาแล้วก็ต้องการจะสื่อกับพี่น้องก็ตรงนี้ ว่าเรามายืนตามสิทธิ์ของเรา ใช้สิทธิ์โดยวิถีทางที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้ทุกอย่าง ขอให้ยืนหยัดยืนมั่น ขอให้พระคุ้มครอง ผมมองไม่ออกจริงๆนะครับว่า ถ้าการต่อสู้ของเรา พ่ายแพ้ ผมมองไม่ออกว่าบ้านเมืองนี้จะเป็นยังไง มันจะกลายเป็นบ้านเมืองที่ไม่มีเจ้าของ ไม่มีใครสนใจ บ้านสนใจเมือง กอบโกยเอาประโยชน์เข้าตัวเองทั้งนั้น ภาษีกูไปเสียมันทำไมวะก็ไม่ต้องเสีย ใครจะละลาบละล้วงจับจ้วงในหลวงอย่างไร เราก็เหนื่อยใจ ไม่รู้จะโผล่ไปให้มันกระทืบทำไม มันจะเป็นบ้านเมืองที่เป็นแค่ภูมิศาสตร์ ที่สิ่งมีชีวิตจำนวนหนึ่ง เกิดมาหากินขี้ปี้นอนเท่านั้นเอง จะไม่มีประเทศไทยอีกต่อไป นี่คือจุดจบ ของประเทศ ถ้าเราแพ้ ถ้าความถูกต้องแพ้ความชั่วประเทศนี้จะไม่เหลือ ยืนยันอย่างนี้ออกมาไม่ออก ออกมาไม่ออก ออกมาไม่ออก ขอบคุณครับ
คนใดใช้ชื่อไทย
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์แก้วสรร